สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังฆาตกรรมตลกร้ายเรื่อง The Whole Nine Yards อึดไม่เกินเก้าหลานำแสดงโดยแมทธิวเพอร์รี่ บรูซวิลลิส อแมนดาพีท และไมเคิลคลาร์กดันแคน ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นที่ออส เขาเป็นหมอฟันนิสัยดี อาศัยอยู่ชานเมืองของแคนาดา ซึ่งดูภายนอกแล้วชีวิตของเขาควรจะมีความสุข แต่กลายเป็นว่าเขาทุกข์มาก เพราะระหองระแหงกับภรรยาที่เกลียดเขาเข้าไส้ แถมแม่ยายยังมาให้ท้ายอีก นั่นเลยทำให้เขาเครียดมากครับ ดังนั้นเมื่อเขามาทำงาน เขาเลยมาระบายเรื่องนี้ให้จิว พนักงานใหม่ที่คลินิกของเขาฟัง เธอเลยแนะนำให้เขาหาเรื่องหย่าซะ หรือไม่ก็จ้างมือปืนไปจัดการหล่อน ออสเลยพูดติดตลกว่าน่าจะเป็นภรรยาของเขามากกว่าที่จะจ้างมือปืนมาจัดการเขา เพราะถ้าเขาตายหล่อนก็จะได้เงินจากประกันอือซาครับ เมื่อออสกลับมาถึงบ้าน เขาก็พบว่ามีเพื่อนบ้านย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ เขาจึงรีบเข้าไปทักทาย ทว่าขณะพูดคุยกับจิมมี่เพื่อนบ้านคนใหม่ เขาก็รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างบอกไม่ถูก แต่นึกยังไงก็นึกไม่ออก จนได้เห็นรอยสักดอกทิวลิปที่แขนซ้ายเลยจำได้ว่าจิมมี่คือมือปืนของแก๊งดังในชิคาโกที่เพิ่งพ้นคุกออกมา ฉายาจิมมี่เดอะทิวลิป และที่ออสรู้ก็เพราะเขาเติบโตที่ชิคาโกนั่นเอง ส่วนที่มาของฉายานั้นก็เพราะหลังจากจัดการเหยื่อก็มักจะมอบดอกทิวลิปให้ และพอออสเห็นจิมมี่แสยะยิ้ม เขาก็เลยขอตัวกลับบ้านทันที เมื่อออสเข้ามาในบ้าน เขาก็เล่าเรื่องจิมมี่ให้ภรรยาฟัง ว่าจิมมี่ถูกจับเข้าคุกพร้อมกับหัวหน้าแก๊ง แต่จิมมี่รับสารภาพเลยออกจากคุกมาก่อน และเดาว่าที่มาอยู่ถึงแคนาดา ก็คงจะหนีจากลูกชายหัวหน้าแก๊ง หรือหัวหน้าแก๊งคนปัจจุบันอยู่แน่ๆ ซึ่งพอภรรยารู้เรื่องทั้งหมด ก็ยิ้มออกมาอย่างมีเลสไนครับ วันรุ่งขึ้น จิมมี่ก็ชวนออสไปนั่งรถเล่นด้วยกัน เพื่อที่จะได้รู้จักกับเมืองนี้ ซึ่งระหว่างทาง ออสก็พยายามบอกว่าตัวเองไม่เคยอยู่ หรือรู้จักชิคาโกเลยแม้แต่น้อย และก็ระแวงอยู่ตลอดเวลา ไม่เว้นแม้แต่ตอนที่จิมมี่มอบดอกทิวลิปให้ด้วย แต่สักพักก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วจิมมี่ก็นิสัยดีกว่าที่เขาคิดไว้ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ภรรยาของออสก็เข้ามาเสนอไอเดีย โดยจะให้เขาเดินทางไปชิคาโก เพื่อไปบอกที่อยู่ของจิมมี่ให้กับหัวหน้าแก๊งรู้ เพื่อจะได้รางวัลนำจับก้อนใหญ่ ซึ่งเขาก็ปฏิเสธทันทีเพราะว่ามันเสี่ยง เธอเลยโน้มน้าวเขาด้วยวิธีใหม่โดยบอกว่าจิมมี่ส่งสายตามาแทะโลมเธอ ทำให้เขาอึ้งมาก เพราะถึงจิมมี่จะอดอยากปากแห้งมาห้าปี แต่ก็ไม่น่าจะมีอารมณ์ถ้าเห็นหน้าภรรยาเขา เมื่อเธอเห็นว่าวิธีนี้ไม่ได้ผล เธอเลยเปลี่ยนแผน โดยเข้าไปเล้าโลมเขาพร้อมกับบอกว่า ถ้าเขาไม่ทำ เธอจะให้เขามีชีวิตเหมือนตกนรกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นเขาจึงต้องตอบตกลงแต่โดยดีแล้วเธอก็รีบไปส่งเขาที่สนามบินเพราะเธอจองตั๋วให้เขาแล้วนั่นเองดังนั้นออสจึงโทรไปบอกจิวให้เลื่อนนัดลูกค้าไปก่อนซึ่งก่อนวางสายจิวที่รู้ว่าเขาจะไปชิคาโกคนเดียวก็บอกให้เขาหาภรรยาใหม่ซะด้วยเลยครับ ส่วนภรรยาเมื่อไปส่งออสที่สนามบินแล้วหล่อนก็รีบไปบอกเรื่องนี้ให้จิมมี่รู้ทันที เมื่อออสมาถึงชิคาโกขณะที่เข้ามายังห้องพักเขาก็พบชายแปลกหน้าอยู่ในห้องโดยชายคนนั้นได้แนะนำตัวว่าชื่อแฟรงค์แล้วก็ถามถึงที่อยู่ของจิมมี่ทำให้เขางงมากว่าแฟรงค์รู้เรื่องของจิมมี่ได้ยังไง ซึ่งหลังจากถูกแฟรงค์ตุ้ยท้องอยู่หลายทีเขาก็เลยยอมบอกที่อยู่ของจิมมี่ไป ต่อมาแฟรงค์ก็พาออสมาพบกับหัวหน้าแก๊งซึ่งนั่นก็ทำให้เขากลัวมากแล้วก็ได้พบกับซินเทียภรรยาของจิมมี่ด้วย สักพักออสก็บอกที่อยู่ของจิมมี่ไปแต่หัวหน้าแก๊งก็ยังไม่เชื่อเลยสั่งแฟรงค์ให้กลับไปแคนาดากับออสด้วยและถ้าเจอจิมมี่เมื่อไรก็ให้ส่งข่าวมาซึ่งก่อนจะกลับออสก็ถามถึงเรื่องเงินรางวัลนำจับทำให้หัวหน้าแก๊งกับลูกสมุนระเบิดหัวเราะออกมาพร้อมกับบอกว่าจะมีรางวัลปลอบใจให้เขาแทน เมื่อออสกลับมาถึงห้องพักของโรงแรมเขาก็โทรไปหาจิมมี่โดยบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดและบอกให้รีบหนีไป แต่จิมมี่ก็หัวเราะและบอกว่ารู้เรื่องทั้งหมดแล้วทำให้ออสงงมากจิมมี่เลยบอกต่อว่าถ้าออสกลับมาเมื่อไหร่จะอธิบายให้ฟังพอออสวางสายซินเทียก็มาหาเขาหลังจากพูดคุยกันเธอก็เล่าเหตุผลที่หัวหน้าแก๊งตามล่าจิมมี่ให้ฟังเนื่องจากหัวหน้าแก๊งคนก่อนได้ทิ้งเงินสิบล้านเหรียญเอาไว้แต่จะรับเงินได้ก็ต่อเมื่อมีลายเซ็นของหัวหน้าแก๊งจิมมี่และซินเทียครบทั้งสามคนหรือไม่ก็ใบมรณะบัตรสองใบกับหนึ่งลายเซ็นนั่นเลยเป็นเหตุผลที่หัวหน้าแก๊งควานหาตัวจิมมี่เพื่อจัดการนั่นเองและเธอก็คงจะเป็นรายต่อไป แต่ที่เธอยังมีชีวิตอยู่ก็เพื่อที่จะเอาไว้ล่อจิมมี่และเธอก็เป็นภรรยาแต่ในนามเท่านั้นเพราะจิมมี่เคยสาบานว่าจะอยู่กับเธอตลอดไปก่อนเลยไม่ยอมหย่าทั้งทั้งที่หมดรักกันแล้วทำให้ออสเห็นใจเธอและก็สารภาพว่าเขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็นทำให้เธออึ้งไปกับคำพูดตรงๆจากนั้นทั้งสองคนก็มีอะไรอะไรกันครับหลังจากเสร็จกิจออสก็บอกซินเทียถึงเรื่องที่จิมมี่รู้เรื่องทั้งหมดแล้วและเขาจะกลับไปเกลี้ยกล่อมให้จิมมี่มาจัดการกับหัวหน้าแก๊งอีกอย่างเขาจะไม่ยอมให้ใครมาจัดการเธอเด็ดขาดนั่นเลยทำให้เธอเริ่มรู้สึกดีกับเขา เวลาต่อมาเมื่อออสกับแฟรงค์มาถึงแคนาดาออสก็ขอเวลาโทรไปเคลียร์งานกับจิวทำให้จิวได้รู้ว่าเขาไปมีอะไรอะไรกับสาวที่ชิคาโกจากนั้นแฟรงก์ก็แนะนำให้เขาไปพักอยู่ที่โรงแรมแทนบ้านเพราะกลัวว่าจิมมี่จะมาเล่นงานครับ ด้านออสเมื่อเปิดประตูห้องพักเข้าไปเขาก็พบว่าจิมมี่มาดักรอเขาอยู่ที่ห้องแล้วทำให้เขาตกใจมากจนล้มคว่ำขมำหงายซึ่งแฟรงค์เองก็ตกใจไม่แพ้กันหลังจากจิมมี่กับแฟรงค์มองหน้ากันอยู่พักใหญ่สุดท้ายก็ระเบิดหัวเราะออกมานั่นเลยทำให้ออสงุนงงมากดังนั้นเมื่อทั้งหมดไปนั่งกินข้าวด้วยกันจิมมี่ก็เล่าว่าภรรยาของออสจ้างมือปืนมาหลายรายเพื่อมาฆ่าออสจนมาจ้างจิมมี่แต่จิมมี่ก็ปฏิเสธทำให้ออสโล่งใจแต่พอรู้ว่าที่ปฏิเสธเพราะได้เงินน้อยออสก็ทำหน้าไม่ค่อยถูกแล้วออสก็เปลี่ยนไปถามถึงเรื่องที่จิมมี่เคยมาเหล่ภรรยาเขาจิมมี่เลยบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันเพื่อนยอมไม่ทำภรรยาเพื่อนอย่างนั้นแน่นั่นเลยทำให้ออสกลืนน้ำลายเข้าไปอึกใหญ่ส่วนเรื่องที่ออสไปหาหัวหน้าแก๊งแล้วหัวหน้าแก๊งส่งแฟรงค์มานั่นก็เป็นแผนของจิมมี่ตั้งแต่แรกจากนั้นจิมมี่ก็บอกให้แฟรงค์โทรไปบอกหัวหน้าแก๊งว่าเจอจิมมี่แล้วเรื่องมันจะได้จบๆไปแล้วก็แยกย้ายไปทำตามแผนครับด้านออสเขากลับมาทำฟันที่คลินิกตามปกติแต่เขาก็เครียดมากจึงตัดสินใจจะฆ่าตัวตายโชคดีที่จิวมาเห็นและห้ามเอาไว้ได้ทันเขาเลยระบายเรื่องจิมมี่มือปืนเพื่อนบ้านให้เธอฟังซึ่งพอเธอได้ยินชื่อจิมมี่เดอะทิวลิปเธอก็ดีใจมากและขอให้เขาพาเธอไปพบกับจิมมี่หน่อย ต่อมาออสก็พาจิวมาหาจิมมี่ด้วยความมึนๆซึ่งพอเธอได้เจอกับจิมมี่เธอก็ดีใจมากเพราะเธอเป็นแฟนพันธุ์แท้ของจิมมี่มานานและพอทั้งคู่ได้พูดคุยกันออสก็ได้รู้ความจริงอีกว่าจริงๆแล้วจิวมีอาชีพเป็นมือปืนซึ่งเหยื่อรายแรกของเธอก็คือเขาแต่พอได้สนิทกันก็เลยทำให้ไม่กล้าลงมือจิมมี่เลยเล่าประสบการณ์ที่เจอมาทำให้เธอประทับใจจิมมี่ยิ่งกว่าเดิมหลังจากคุยกันอย่างถูกคอจิมมี่เลยชวนจิวมาร่วมงานกับเขาซึ่งเธอก็ตอบตกลงทันใดนั้นแฟรงก์ก็โทรมาบอกกับจิมมี่ว่าหัวหน้าแก๊งกำลังจะเดินทางมาที่นี่และซินเทียก็จะมาด้วยพอออสรู้ว่าซินเทียจะมาเขาก็รีบกลับบ้านเพื่อที่จะโทรไปเตือนซินเทียแต่โทรไปเท่าไหร่เธอก็ไม่รับสายเพราะกำลังออกเดินทางเขาจึงกลับมาหาจิมมี่อีกครั้งเพราะไม่อยากให้จิมมี่จัดการซินเทียแต่ดูเหมือนจะเปลี่ยนใจจิมมี่ไม่ได้แถมยังโดนจิมมี่ใช้งานอีกด้วยเพราะเขาต้องไปรับแฟรงก์กับหัวหน้าแก๊งมาหาจิมมี่ไม่อย่างนั้นพวกมันจะไหวตัวได้ทันและที่แย่ที่สุดคือไม่ว่าจะเลือกอยู่ข้างไหนตอนนี้ออสก็ดูจะไม่มีโอกาสรอดเลยครับหลังจากออสกับแฟรงค์ไปรับหัวหน้าแก๊งและพรรคพวกมาแล้วทั้งหมดก็มากบดานกันที่ห้องใต้ดินบ้านออสส่วนแผนก็คือรอจิมมี่เข้าบ้านและถ้าจิมมี่หลับไปเมื่อไรทั้งหมดก็จะเข้าไปจัดการกับจิมมี่ทันทีสักพักออสเลยส่งซิกไปให้ซินเทียเพื่อที่จะได้มีโอกาสคุยกันและพอสบโอกาสได้คุยกันแล้วซินเทียก็บอกกับออสว่าเสร็จงานหัวหน้าแก๊งจะฆ่าเขาส่วนออสก็บอกซินเทียเช่นกันว่าหลังเสร็จงานจิมมี่ก็จะฆ่าเธอและพอรู้ว่าเธอจะถูกจัดการเขาก็บอกว่าเขาจะปกป้องเธอเองไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตามเมื่อหัวหน้าแก๊งเห็นว่าจิมมี่หลับแล้วหัวหน้าแก๊งก็สั่งให้ออสกับซินเทียรออยู่ที่นี่ส่วนหัวหน้าแก๊งกับพรรคพวกจะไปจัดการกับจิมมี่เอง ด้านภรรยาของออสเธอได้หามือปืนคนใหม่มาอีกซึ่งพอมือปืนเห็นหัวหน้าแก๊งและรู้ว่าจิมมี่อยู่ที่นี่มือปืนก็เลยขอเข้าไปดูเหตุการณ์ใกล้ๆครับส่วนออสเมื่อเห็นว่าไม่มีใครคอยเฝ้าเขากับซินเทียก็เลยฉวยโอกาสนั้นขับรถหนีไป ด้านหัวหน้าแก๊งเมื่อบุกเข้าไปในบ้านจิมมี่แล้วจิวที่อยู่ในสภาพโป๊เปลือยก็โผล่มาเบี่ยงเบนความสนใจจิมมี่จึงใช้โอกาสนั้นจัดการกับพวกมันจนหมดและพอจิมมี่เห็นมือปืนคนใหม่เดินมาใกล้ๆบ้านเขาก็เลยจัดการมันไปด้วยอีกคนทำให้ภรรยาออสที่เห็นอย่างนั้นรีบวิ่งหนีไปทันที ด้านจิมมี่เมื่อจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเขาก็งงมากว่าออสพาซินเทียหนีไปทำไม จิวเลยบอกเดี๋ยวจะติดต่อให้ส่วนแฟงที่ไปค้นดูศพมือปืนคนใหม่เลยได้รู้ว่าเจ้าหมอนี่ดันเป็นตำรวจครับด้านออสเมื่อได้รับเพจเจอร์จากจิวเขาก็โทรกลับไปหาจิมมี่ซึ่งจิมมี่ก็ยังคงงงไม่เลิกว่าทำไมต้องพาซินเทียไปแล้วก็บอกให้เขาพาเธอกลับมาเพื่อจะได้จัดการจะได้ไปเบิกเงินสิบล้านเหรียญแต่ออสก็บอกจะปกป้องเธอหลังจากคุยกันไปได้สักพักจิมมี่ก็ได้รู้จากจิวว่าออสได้มีอะไรอะไรกับซินเทียแล้วทำให้เขาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟที่โดนเพื่อนตีท้ายครัวจิวเลยแย่งโทรศัพท์มาคุยแทนแล้วก็บอกสถานการณ์ในตอนนี้ว่าจิมมี่เผลอฆ่าตำรวจออสเลยปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างซึ่งนั่นก็ทำให้จิมมี่หายโกรธลงได้แล้วก็นัดไปเจอกันที่คลินิกของออสครับ ด้านออสเขาพาซินเทียไปหลบอยู่ที่ปลอดภัยแล้วก็ไปที่คลินิกทันทีเมื่อมาถึงที่คลินิกเขาก็พบจิมมี่จิวกับแฟรงค์รออยู่ที่นั่นจากนั้นก็ลงมือทำตามแผนนั่นก็คือนำศพของมือปืนหรือตำรวจมาทำฟันให้เหมือนกับจิมมี่แล้วก็ลบลายนิ้วมือของศพพอจัดการเรียบร้อยแฟรงก์ก็นำศพหัวหน้าแก๊งและตำรวจไปใส่ไว้ในรถของออสพร้อมกับเผาอำพรางคดีครับ รุ่งเช้าก็มีตำรวจสองนายมาพบออสโดยมาถามถึงเรื่องรถของเขาเขาเลยบอกไปว่าพอดีเพื่อนบ้านชื่อจิมมี่ยืมรถไปตกปลาตำรวจเลยบอกว่าเจอรถของเขาไหม้เป็นตอตะโกและในนั้นมีศพหัวหน้าแก๊งกับนักฆ่าจิมมี่อยู่ด้วยซึ่งที่รู้ว่าเป็นจิมมี่พอตรวจจากประวัติทางทันตกรรมดังนั้นตำรวจเลยจะให้เขาพาไปหาเพื่อนบ้านหน่อย เมื่อออสพาตำรวจมาถึงบ้านของจิมมี่แล้วตำรวจก็เห็นรถของเพื่อนตำรวจด้วยการจอดอยู่ใกล้ๆซึ่งในรถนั้นก็มีเทปบันทึกเสียงอยู่ด้วยส่วนตำรวจอีกนายพอเปิดบ้านเข้าไปก็พบลูกน้องของหัวหน้าแก๊งนอนตายเป็นศพเกลื่อนอยู่ภายในบ้านและจากหลักฐานทั้งหมดทางตำรวจจึงสรุปคดีว่าทางแก๊งคงจะมาตามล่าจิมมี่จึงเกิดโศกนาฏกรรมนี้ขึ้นส่วนตำรวจที่หายตัวไปนั้นยังไม่ทราบที่อยู่รู้แต่เพียงว่าภรรยาของออสได้จ้างมือปืนเพื่อมาฆ่าออสและมือปืนคนสุดท้ายก็เป็นตำรวจที่หายไป ดังนั้นภรรยาของออสกับแม่ยายจึงโดนตำรวจตั้งข้อกล่าวหาว่ามีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์พวกนี้ด้วย และพอออสรู้เรื่องทั้งหมดก็เลยแกล้งทำทีเป็นตกใจครับ แต่เรื่องมันก็ยังไม่จบเพราะจิมมี่ยังคงต้องการเงินจำนวนสิบล้านเหรียญอยู่ออสเลยวางแผนให้ซินเทียไปขึ้นเงินกับจิวที่ธนาคารส่วนเขากับจิมมี่จะไปตกลงกันอีกที่โดยจะโบกรถแท็กซี่ไปและจะไปคุยยังที่คนเยอะๆแต่กลายเป็นว่ารถแท็กซี่ที่เรียกมานั้นแฟรงค์เป็นคนขับจิมมี่เลยเปลี่ยนสถานที่เป็นไปคุยกันบนเรือแทน ด้านซินเทียกับจิวเมื่อมาถึงธนาคารซินเทียก็ได้ยื่นใบมรณบัตรของหัวหน้าแก๊งและจิมมี่ให้กับพนักงานเพื่อเบิกเงินซึ่งก่อนจะเบิกจิวก็ชวนให้ซินเทียหนีไปด้วยกันและแบ่งเงินกันคนละครึ่งนั่นจึงทำให้ซินเทียชะงักไป ส่วนออสกับจิมมี่ที่รอเงินอยู่บนเรือจิมมี่ก็พูดไปนัยๆว่าจะคอยดูผู้หญิงที่เขารักจะรักออสจริงหรือเปล่าแล้วจิมมี่ก็เดินเข้าไปคุยกับแฟรงค์ซึ่งแฟรงค์ก็สงสัยว่าทำไมจิมมี่ถึงยังไม่จัดการออสสักทีจิมมี่เลยบอกว่าจะรอให้ได้เงินมาก่อนครับ ด้านซินเทียเธอตอบกับจิวว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเธออาจจะเลือกเงินแต่ในตอนนี้เธอรู้ตัวแล้วว่ารักออสจริงๆและจะนำเงินไปแลกกับอิสรภาพของเขาจิวจึงยิ้มออกมาพร้อมกับบอกว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ด้านจิมมี่จิวได้โทรมาบอกเขาว่าทางนี้เรียบร้อยแล้วเขาจึงยกปืนขึ้นมาเล็งออสทันทีทว่าก็เปลี่ยนไปยิงแฟรงค์ที่ยืนข้างๆแทนทำให้ออสงงมากว่ายิงแฟรงค์ทำไมจิมมี่เลยอธิบายว่าก็เขาไม่อยากจัดการออสแต่ถ้าทำแบบนั้นแฟรงค์ก็จะคิดว่าเขาอ่อนแอและจะมาจัดการออสกับเขาจากนั้นก็ฉกเงินไป แต่ออสก็ยังไม่เข้าใจอีกอย่างหนึ่งอยู่ดีว่าแล้วเขาจะเป็นยังไงต่อด้านจิวเธอได้บอกให้พนักงานแบ่งเงินหนึ่งล้านเหรียญออกมาให้กับออสและซินเทียซึ่งมีข้อแม้ว่าจะได้เงินก็ต่อเมื่อมีใบสมรสทำให้ซินเทียตกใจและดีใจมากที่จิมมี่ยอมหย่าจิวเลยพูดติดตลกว่าอย่าลืมสิคุณน่ะเป็นม่ายนะเพราะข่าวบอกว่าจิมมี่ได้ตายไปแล้วนั่นเอง ส่วนออสพอรู้ว่าจิมมี่จะปล่อยเขากับซินเทียไปจิมมี่ก็บอกเหตุผลว่าคงเป็นเพราะเขาคิดได้หลังจากตายไปแล้วมั้งออสเลยยิ้มพร้อมกับแซวว่าคงไม่ใช่ตรงนั้นหรอก แล้วภาพก็ตัดมาที่จิวได้มาหาจิมมี่จากนั้นทั้งคู่ก็จูบกันอย่างดูดดื่มโดยมีออสนั่งมองทั้งคู่อยู่ตรงนั้นด้วยส่วนที่จิมมี่เปลี่ยนไปและยอมหย่านั้นก็เพราะจิมมี่ตกหลุมรักจิวเข้าให้แล้วนั่นเอง และก่อนจบออสก็ไปหาซินเทียที่รออยู่ที่สนามบินเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ ซึ่งพอเจอหน้ากันเขาก็ขอเธอแต่งงานทำให้เธออึ้งไปเพราะคิดว่าที่เขาขอแต่งงานก็เนื่องจากรู้เงื่อนไขที่จะได้เงินจากจิมมี่เธอจึงถามไปเพื่อความมั่นใจว่าจิมมี่บอกเขาใช่ไหม ซึ่งออสก็ทำท่าทางงงๆ เพราะไม่เข้าใจว่าเธอจะสื่อถึงอะไร แต่ก็บอกเธอ เขารู้ว่าตอนนี้เขาเป็นแค่หมอฟันจนๆ ไม่มีเงินเลยสักแดง แต่เขาอยากจะแต่งงานกับเธอ มากกว่าที่ใครๆอยากจะแต่งงานกับใครในประวัติศาสตร์โลก ทำให้เธอยิ้มออกมาทั้งน้ำตา ที่รู้ว่าเขารักเธอจริงๆ ไม่ใช่ที่เงิน และไม่รู้เรื่องเงินจากจิมมี่ด้วย จากนั้นก็ตอบตกลงครับ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราววุ่นวายของออสทันตแพทย์หนุ่ม โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องมาจากภรรยาของเขาได้จ้างมือปืนมาจัดการสามีของตัวเอง แต่มือปืนรายใหม่หรือก็คือจิมมี่ดันมีปัญหาติดตัวมาด้วย ออสจึงต้องไปพัวพันกับสงครามของแก๊งมาเฟีย แต่สุดท้ายเขาก็ดวงดีรอดชีวิตมาได้ แถมยังได้ภรรยาใหม่ ที่น่าจะทำให้ชีวิตเขากลับมามีความสุขได้ โดยไม่ต้องถูกตามฆ่าสักทีครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับหนัง The Whole Nine Yards ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดเจ็ด คะแนน และได้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ